บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
คราวนี้เราอาจจะมาดู ผึ้งชันโรงว่าองค์ประกอบมันเป็นยังไงก่อนนะฮะผึ้งชันโรงเป็นผึ้งพื้นถิ่นเมืองไทยครับสามารถเลี้ยงได้ทั่วไปเกือบทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะสายพันธุ์ขนเงิน หรือว่า ตระกูลพันธุ์ Laevicapes pectinae ครับ จะเป็นพันธุ์ที่เลี้ยงได้ตั้งแต่ภาคกลางขึ้นไปข้างบนด้วยถ้าเกิดเป็นพันธุ์ตัวใหญ่ๆหน่อยก็จะเลี้ยงได้ที่ภาคใต้เป็นสัดส่วนใหญ่ครับ ในที่นี้เราจังหวัดสมุทรสงครามเราก็จะเลี้ยงพันธุ์ที่เป็นตระกูลขนเงิน หรือว่า เพกดีนายครับ ก็ผึ้งตระกูลนี้นะครับ มันเป็นผึ้งที่มีอยู่แล้วตามเสาบ้านตามเสาไฟถ้าเกิดเราไปดูเราอาจจะเห็นมันมีอยู่แล้วในรอบบ้านก็ได้ซึ่งจริงมันมีทั่วประเทศแหละแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนเท่านั้นเอง แล้วเราสามารถเอามันมาเลี้ยงได้โดยวิธีการหลักๆประกอบไปด้วยอย่างแรกคือการต่อรัง การที่เราเอา กระบอกไม้ไผ่หรือกระบอกน้ำมาต่อ ที่ปากทางเข้าหน้ารังเพื่อให้เขาบินผ่านส่วนที่เราต่อครับ พอเขาบินผ่านไปมาเขาพอรังเขาเริ่มเต็มเขาก็จะย้ายไข่ย้ายน้ำหวานออกมาในกระบอกที่เราต้องการ แล้วพอถึงเวลาเราก็ค่อยเอากระบอกออก มาเลี้ยงได้อันนี้คือวิธีการแรก แล้วก็วิธีการที่2คือ วิธีการล่อรังการที่เราเอาชันหรือว่าฟีโรโมน ผสมไหมครับฉีดในรังไม้เก่าของเราซึ่งต้องเป็นไม้เก่านะเพราะถ้าเกิดเป็นไม้ใหม่มันมียางไม้ก็จะมีความเสี่ยงต่อการที่ขึ้นรา ถ้า เราเอาตัวฟีโรโมนหรือตัวชันทารอบๆรังทำให้มันมีกลิ่นของเขามันก็จะอาจจะดึงดูดเขาเวลาเขาถึงฤดูกาลที่เขาย้ายขยายรังเขาอาจจะสนใจรังที่มี ตัวชันป้ายอยู่มากเป็นพิเศษเขาอาจจะเข้ามาย้ายเข้ามาในรังเราวิธีสุดท้ายก็คือวิธีการแยกหรือย้ายรังก็คือเราจะผ่าสมมุติถ้าเกิดเราเจออยู่ใน กล่องหรืออยู่ในขอนไม้ที่เราสามารถผ่าได้เราก็ผ่าแล้วเราก็ยกทั้งหมดมาเลี้ยงในรัง หรือการแยกรังคือเรารังที่เต็มๆเนี่ยครับเราสามารถแบ่งเป็นสองกลุ่มแยกขยายจาก1รังเป็น2รังได้ โดยการแบ่งองค์ประกอบออกมาให้เท่าๆกันครับ วิธีการ เก็บก็ง่ายๆเนื่องจากว่าเขาแบ่งส่วนชัดเจนเขาแบ่งไข่ของเขาอยู่ส่วนหนึ่งเขาแบ่งน้ำหวานอยู่ส่วนหนึ่งแบ่งเกสรส่วนหนึ่ง เราก็เก็บเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำหวานออกมา แล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาเจาะหรือเอามากรีด แล้วก็ปล่อยให้มันไหล ผ่านที่กรองของเราตามแรงโน้มถ่วงเนี่ยครับ พอเขาไหลเสร็จแล้วเราก็ค่อยเก็บน้ำผึ้งเอาไปใช้งาน เอาไปบริโภคต่อได้ครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม การเลี้ยงผึ้งชันโรง นอกจากจะเลี้ยงไม่ยากแล้ว ยังเป็นสิ่งบ่งบอกถึงการไม่ใช้สารเคมีภายในพื้นที่อีกด้วยครับ เรากลับมาหาคำตอบกับคุณเอี่ยมกันต่อครับว่า หากชีวิตของเราขาดความสมดุลไป สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ความไม่สมดุลในชีวิตก็ จะมาตามจากความไม่สมดุลของสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศรอบตัวเราครับ พอระบบนิเวศรอบตัวเราไม่สมดุลแล้วเราก็จะมีปัญหาตามขึ้นมาหลายๆอย่างเช่นการขาดแคลนอาหารการขาดแคลนน้ำ เรื่องโรคระบาดทั้งหลายที่เราเจออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมาจากการเปลี่ยนแปลงของ สภาพอากาศเป็นปัญหาเป็นส่วนหลักๆส่วนหนึ่งเลย ที่อุณหภูมิของโลกเพิ่มมากขึ้นอากาศแปรปรวนมากขึ้นครับ แล้วก็ พืชอาหารหาได้ยากขึ้นความอุดมสมบูรณ์ลดน้อยลงครับ ซึ่งทั้งปัญหาทั้งหมดนี้เกิดมาจากมนุษย์เราเองทั้งสิ้น จากการเติบโตของเศรษฐกิจ แบบไม่ยั่งยืนทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าความไม่สมดุลก็คือจะเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องความไม่สมดุลของเรื่องระบบนิเวศ มันก็จะส่งผลให้ชีวิตเรามัน อยู่ยากขึ้นทั้งนั้นที่มันไม่ควรจะยากในระดับนี้ครับ
นอกจากผู้คนที่เข้ามาจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการพึ่งพาตนเองแล้วสวนสมดุลแห่งนี้ยังมอบแรงบันดาลใจอะไรให้กับผู้คนอีกบ้างครับ
ถือว่าเป็นความสำเร็จของเราถ้าเกิดคนมาที่นี่ได้รับไปนะก็จะเป็น อยากให้เขาได้รับแรงบันดาลใจ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ชิดเข้ามา เชื่อมต่อเชื่อมโยงกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมีแรงบันดาลใจในการกลับไป สร้างพื้นที่ของตัวเองให้ร่มรื่นอาจจะเริ่มจากแค่ปลูกต้นไม้หรืออาจจะเริ่มจากแค่จัดการขยะในครัวเรือนให้ลดการเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาระดับโลก ในชีวิตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ อันนี้คือเป็นในภาคของครัวเรือนถ้าเกิดเป็นในภาคของธุรกิจที่อาจจะได้เข้ามาดูงานก็อาจจะนำเรื่องการทำธุรกิจแบบยั่งยืนเข้าไปปรับใช้เรายินดีที่จะแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนเครื่องมือต่างๆที่เราใช้ทั้งเรื่องพลังงานสะอาดทั้งเรื่องการจัดการขยะการทำขยะหมุนเวียนเรื่องภาชนะใส่อาหารอะไรทั้งหลายเนี่ยครับเราก็พร้อมที่จะมาแลกเปลี่ยนกัน ก็เขาอาจจะได้ส่วนนี้จากเราไปอาจจะได้แนวคิดของเราแล้วก็ไปปรับใช้ในที่ของตัวเองซึ่ง ในแต่ละพื้นที่บริบทแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะในเชิงครัวเรือนเองหรือในเชิงภาคธุรกิจนะครับแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันไม่สามารถก๊อปไปตรงๆได้ว่าทฤษฎีนี้เอาไปใช้ได้กับทุกที่ แต่ว่าเราจะเอาแนวคิด ในเรื่องของความยั่งยืนเอาแนวคิดในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เข้ามาประกอบเป็น หนึ่งในการตัดสินใจที่เราจะทำอะไร ต่างๆนานาในอนาคตครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้สร้างแรงบันดาลใจให้ใครสักคนหนึ่งหรือให้กลุ่มใดสักกลุ่มหนึ่งก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งของเราเหมือนกัน สำหรับผมคน คนเดียว คงจะเปลี่ยนโลกไม่ได้ แต่ว่าการที่เราทำอย่างเต็มที่ในจุดของเราแล้วอะครับ แล้วการที่เรามีความเชื่อมั่น ในเครือข่ายของเราเราพร้อมที่จะร่วมมือกับคนอื่นโดยละเอาไว้ซึ่งความขัดแย้ง ไม่ต้องไปมองว่าใครทำอะไรเหมือนเราแล้วเขาคือคู่แข่ง แต่ว่าใครทำอะไรเหมือนเรา โดยที่เป้าหมายเหมือนเราหมายความว่าเขามีจุดประสงค์เดียวกับเราเนื่องจากจุดประสงค์มันไม่ใช่แค่การหาเงิน ให้ตัวเราเอง ให้กับบริษัทเองอยู่แล้วมันเป็นจุดหมายมันเป็นมากกว่านั้นมันเป็นมากกว่าแค่สร้าง profit มันคือจุดหมายในการทำให้สิ่งแวดล้อมที่เรารัก ดียิ่งขึ้นทำให้สิ่งแวดล้อมที่เรารักอยู่ได้นานมากขึ้นเราทำให้อนาคตของเราปลอดภัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่คิดแบบเดียวกับเราต่อให้สร้าง product ที่คล้ายๆกันเขาคือเพื่อนเราเพราะฉะนั้นการร่วมมือการผลักดันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นการที่เปลี่ยนโลกได้เนี่ย เรามองเป็นในลักษณะของทั้งกลุ่มก้อนครับทั้งเครือข่ายที่พร้อมจะร่วมกันหรือใครก็ตามที่มารับแรงบันดาลใจกับเราแล้วเอาไปทำเรามองเป็นกลุ่มคน ผมมองว่าถ้าจะเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนไปด้วยกันทั้งบริบทสังคมทั้งหมดเปลี่ยนไปด้วยกันหมดเลยไม่ใช่คนคนเดียวเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมองเป็นในแค่คนคนเดียวคือเราทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เรามีอยู่และเราก็พร้อมจะร่วมมือคนอื่น อันนั้นเป็นมุมที่ผมคิดว่าสำคัญ
กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา 20:30 น.ทางททบ 5 นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ